คุณกำลังฟัง คุยพระคำ รายการที่จะช่วยให้คุณติดตามพระเยซู รู้และเข้าใจพระคัมภีร์ได้ง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน คุยพระคำ Follow Jesus Understand the Bible.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการคุยพระคำ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ในซีรีส์นี้เราจะแสดงให้เห็นว่า ปฐมกาลบทที่1ถึง3ตอบคำถามอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตอย่างไร เรากำลังพูดถึงคำถามที่ว่าทำไมโลกนี้จึงมีความทุกข์ ตอนก่อนหน้าเราได้พูดถึงน้ำแห่งความโกลาหล ซึ่งเป็นธีมสำคัญมากในพระคัมภีร์ ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง อยากให้ย้อนกลับไปฟังก่อน จะได้ตามเนื้อหาตอนนี้ทันนะครับ สำหรับตอนนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับ มังกร งู และสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหล ฟังชื่อแล้วน่าสนใจมาก แต่ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับปฐมกาลบทที่1-3อย่างไร เราจะคุยกันในวันนี้ครับ งั้นเริ่มต้นด้วยคำถามแรกเลยนะครับ สิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลคืออะไรครับ
สิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลพวกนี้เป็นตัวแทนของความวุ่นวาย ความตายและการทำลาย เหมือนน้ำแห่งความโกลาหลเลยครับ พวกมันทำงานตรงข้ามกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าต้องการนำความรักและสันติสุขเข้ามาในโลกนี้ พระคัมภีร์กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่โกลาหลหลายชนิด พวกมันมีรูปร่างต่างกัน แต่ล้วนมีบทบาทเดียวกัน หนึ่งในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็คือมังกรนั่นเองครับ
ในพระคัมภีร์มีมังกรด้วยเหรอครับ
มีครับ ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 21 บอกว่า พระเจ้าสร้างสัตว์ทะเลใหญ่ คำภาษาฮิบรูตรงนี้คือ ทานเนน และจากการศึกษาคำนี้สามารถแปลได้หลายอย่าง เช่น มังกร งู มังกรทะเล และถ้าดูพระคัมภีร์ทั้งเล่มคำว่าทานนิน ก็คือสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลจริง ๆ ครับ พวกมันเป็นตัวแทนของความโกลาหลและต่อต้านพระเจ้า แต่ในปฐมกาลบทที่ 1 เราเห็นสิ่งสำคัญมากคือ พระเจ้าสร้างพวกมันให้ดี ไม่ใช่ชั่วร้าย ทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างในตอนแรกดีทั้งหมด ดังนั้นพวกนี้ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ร้าย แต่ก็เหมือนกับมนุษย์ เราสามารถเลือกและตัดสินใจที่จะกบฏต่อพระเจ้า และกลายเป็นคนชั่วร้ายได้นั่นเองครับ
แล้วสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลตัวต่อไปคืออะไรครับ
มันคืองูพูดได้ในปฐมกาลบทที่ 3 คำภาษาฮิบรูคือนาฮอช งูก็มีความตั้งใจเหมือนกับมังกรหรือทันนิน คืออยากพาโลกกลับเข้าสู่ความโกลาหลอีกครั้ง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ อาดัมกับเอวา ลืมหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของมนุษย์คือ ควบคุมและเอาชนะความชั่ว แต่แทนที่จะทำแบบนั้น พวกเขาก็กลับฟังเสียงงู ผลลัพธ์ก็คือ โลกกลับเข้าสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง และความบาป ความทุกข์ก็เข้ามาและอยู่ในโลกอย่างถาวร นี่คือคำตอบหนึ่งว่าทำไมความชั่วและความทุกข์จึงอยู่ในโลก เพราะมนุษย์ละเลยหน้าที่ของตัวเอง และเมื่อเราฟังเสียงแห่งความโกลาหล เราก็เปิดโอกาสให้ความโกลาหลใช้เราเพื่อทำลายโลกนี้นั่นเองครับ
มีสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลตัวอื่นอีกไหมครับ
มีครับ หนึ่งในตัวที่เด่นที่สุดคือเลวีอาธัน ในโยบบทที่ 40-41 มีคำบรรยายที่ดูเหมือนมังกรพ่นไฟครับ เหมือนในนิทานเด็กเลย แต่สิ่งสำคัญคือ พวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เท่าเทียมพระเจ้า พวกมันก็แค่ส่วนหนึ่งของเรื่องใหญ่ที่พระเจ้ากำลังทำ และสุดท้ายก็ไม่สามารถขัดขวางแผนของพระเจ้าได้เลย ในสดุดีบทที่ 74 ข้อ 13-14 มีภาพที่บรรยายถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าดังนี้ครับ ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ พระองค์แยกทะเล พระองค์ทำลายหัวของมังกรทั้งหลายบนผืนน้ำ พระองค์บดหัวของเลวีอาธัน และมอบมันให้สัตว์ทะเลกิน เหมือนในโยบเลยครับ ผู้เขียนสดุดีพูดชัดเจนว่า พระเจ้ามีอำนาจเหนือสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหล พระเจ้าเป็นเหมือนผู้พิชิตมังกร และผู้กอบกู้โลก ในอิสยาห์บทที่ 27 ข้อที่ 1 มีชื่อของ3สิ่งมีชีวิตแห่งโกลาหลครบเลยครับ อิสยาห์ได้บอกเราว่า ในเวลานั้น พระยาเวห์จะลงโทษเลวีอาธัน งูตัวนั้นที่กำลังหนีไป ด้วยดาบที่ยิ่งใหญ่ พงพลังและการทำลายล้างของพระองค์ เลวีอาธันเป็นงูที่คดเคี้ยวไปมา พระองค์จะฆ่ามังกรตัวนั้นที่อยู่ในทะเล อิสยาห์บทที่ 27 ข้อที่ 1 ทำให้เราเห็นว่า ผู้เขียนใช้ language ภาพแทน เขาไม่ได้ตั้งใจบอกว่ามีมังกรพ่นไฟจริง ๆ อยู่ในทะเลครับ แต่ใช้ภาพที่คนในยุคนั้นเข้าใจ เพื่อสื่อสารความจริงฝ่ายวิญญาณอย่างชัดเจนที่สุด พลังแห่งความโกลาหลพวกนี้เป็นตัวแทนของความชั่วร้ายทั้งหมดในโลกนี้ พวกมันทำงานอยู่ในรัฐบาลที่ฉ้อโกง ผู้ปกครองที่เห็นแก่ตัว การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุดมการณ์ที่ลดทอนเป็นมนุษย์ และระบบที่เอารัดเอาเปรียบคนยากจน พวกมันยืนหยัดเพื่อทุกสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานและความตายครับ
แล้วในพันธสัญญาใหม่มีสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลบ้างไหมครับ
ในพันธสัญญาใหม่ พลังแห่งความโกลาหลก็ยังมีอยู่ครับ แต่ปรากฏอยู่ในรูปของวิญญาณชั่ว พวกนี้ทำร้ายคนทำให้เกิดความทุกข์ และนั่นคือเหตุผลที่พระเยซูขับผีออก เพื่อปลดปล่อยผู้คนจากอำนาจของความชั่ว พระเยซูจึงเป็นผู้พิชิตมังกรที่เอาชนะพลังแห่งความโกลาหลของซาตาน และในโคโลสีบทที่ 2 ข้อที่ 15 ก็กล่าวว่า พระเยซูมีชัยชนะเหนือพลังเหล่านั้นแล้ว วิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 2-3 ยังใช้คำเดิมครับ เรียกซาตานว่า มังกร งูโบราณ และบอกว่าในที่สุดพระเยซูจะขว้างมันลงเหวลึก
ถ้าอย่างนั้นช่วยสรุปภาพรวมของเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับ
ถ้าจะสรุปทั้งหมดแบบสั้นๆ คือ โลกกำลังอยู่ในการต่อสู้ระดับจักรวาล มีพลังมืดที่อยากพาโลกกลับสู่ความโกลาหล พวกมันล่อลวงให้มนุษย์กบฏต่อพระเจ้า การกบฏของมนุษย์สร้างความทุกข์ แต่พระเจ้าไม่เคยทิ้งเรา พระเจ้าเชิญเราให้ร่วมกับพระองค์ในการต้านพลังด้านมืด และในที่สุดพระเจ้าจะเอาชนะพวกมัน สร้างความยุติธรรม และตั้งอาณาจักรที่ไม่สิ้นสุดของเขา อิสยาห์บทที่ 25 ข้อที่ 6-8 ก็พูดถึงภาพนี้อย่างสวยงามมากๆเลยครับ อิสยาห์ได้บอกกับเราว่า พระเจ้าจะจัดงานเลี้ยงใหญ่บนภูเขาสิโยน พระเจ้าจะทำลายความเศร้าที่ปกคลุมทุกชนชาติ พระเจ้าจะลบม่านแห่งความตาย และจะเช็ดน้ำตาจากทุกใบหน้า
ตอนแรกเราดูเรื่องน้ำแห่งความโกลาหล วันนี้เราดูสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหล และในตอนถัดไปเราจะไปดูว่า มนุษย์ และแม้แต่จักรวรรดิใหญ่ๆ ก็สามารถกลายเป็นพลังแห่งความโกลาหลได้อย่างไร น่าสนใจมาก อย่าพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่ติดตามรายการ
ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์คุยพระคำ หากรายการนี้ช่วยให้คุณเติบโตกับพระเจ้า อย่าลืมกดติดตาม แชร์ และส่งคำถามมาหาเราได้เสมอ แล้วพบกันอีกครั้งในตอนต่อไปของคุยพระคำ